สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็มาเดินสำรวจต้นเมลอนนะครับเมลอนก็ เมื่อวานไม่ได้มาลงนะครับก็เลยไม่ได้ให้ใครดูนะครับ วันนี้ก็จะมาเด็ดพวกนี้ออกเลยนะครับคัดลูกด้วยนะครับ ก็ไม่เอาไว้แล้วนะครับก็ เหลือเท่าไหนเท่านั้นนะครับ ต้นเขาเหมือนไม่สมบูรณ์นะครับเหมือนว่า ยอดการเจริญเติบโตการเดินช้ามากเลยนะครับยอดเขาไม่ยอมพุ่งนะ เขามีแต่ลูกนะ แต่ยอดเขาไม่พุ่งนะทุกคน ก็ผมก็ผสมเกสรไปก็ วันนี้ผมก็จะ คัดลูกนะครับ เดี๋ยวรอดูแดดก่อน แดดมีป่ะไม่รู้นะฝนมันจะตกนะเพื่อนๆ เหมือนฝนจะตกเลยนะ มาอย่ามาเดินดูเลยเพื่อนๆครับก็วันนี้ผมก็ ยังทำอะไรไม่เสร็จนะผมก็ได้เอาแบบฝั่งนี้ก็ผสมเกสรไว้นะครับก็ยังนะครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะครับก็เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวคัดลูกอันนี้ยังไม่คัดลูกนะเพราะว่ายังเล็กอยู่นะ ยังไม่เอานะครับ เมื่อวานคัดไปส่วนหนึ่งแล้วเพื่อนๆ ผมก็ ประสบการณ์น้อยครับปูปูปลาปลาไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้ดู ฟ้าครึ้มเลยนะเหมือนฝนจะตกนะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะ แต่ยังไม่เด็ดลูกนะครับยังไม่เด็ดนะครับ ยังไม่เด็ด ก็เดี๋ยวมาให้ น้ำเขานะครับ ผมเป็นระบบออโต้มือนะเพื่อนๆระบบออโต้มือ เมื่อวานก็มีการคัดลูกอยู่นะ คัดเป็นบางส่วนนะครับก็ อันไหนที่มันไม่ค่อยนี่นะครับก็ เอาออกนะครับเนี่ยฟ้าร้องเลยนะครับฟ้าร้องมาแล้ว ฟ้าร้องเลยทุกคน ฟ้าขนำฟ้าร้องเราก็ห้ามไม่ได้ นะทุกคน ตกฟ้าร้องห้ามไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ต้นนี้ใบเข้มเลยนะครับ ใบสีเขียวเข้มเลยนะ ก็เดี๋ยวว่าคัดลูกกันนะครับ นี่ก็เป็น เดี๋ยวคัดลูกที่หลังนะยังไม่ได้คัดนะ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นไข่มังกรนะครับไข่มังกร ไข่มังกรนะ เดี๋ยวเราให้ดูลูกใหญ่ๆนะครับไข่มังกร ใช้ถุงนะครับถุง ผมไม่ได้ซื้อถุงผ้าแล้วนะถุงห่อเมลอนไม่ได้ซื้อนะครับทุกคน ก็อย่ามาพันลูกด้วย ยังไม่ได้พ่นน้ำหมักนะ เดี๋ยววันนี้จะพ่นให้อาหารทาง ไอ้นี่เขานะครับ เดี๋ยวมาแขวนลูกก่อนนะ แขวนลูกอยู่ลูกใหญ่นะครับทุกคน แขวนลูกให้คนที่เขาไม่นี่นะครับก็นี่ครับ ลูกใหญ่เป็นบางลูกนะไม่ใช่ว่าลูกใหญ่ ทุกต้นนะครับผมก็ผสมไม่เท่ากันนะ เมื่อวานผมก็คัดลูกเป็นบางส่วนนะเพื่อนๆนี่ก็เขาห้อยลงมาแล้วนะครับ ผมก็ ถ้าไหนเป็นไข่ทองคำเปลือกเหลืองนี่ เดี๋ยวผมจะเอาผมจะไม่นี่นะครับ ไม่ห่อลูกนะครับเพราะว่า พวกสีเหลืองนี่ เปลือกเขาหนานะครับเพราะว่า หนอนแมลงนี่เขาไม่เจาะไม่ได้นะแต่พวกสีเขียวนี่ต้องห่อนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่ผมปลูกมานะครับผมไม่ได้วิชาการนะ ผมปลูกของจริงนะครับผมมีตัวตนนะครับ ผมมีตัวตนจริงนะครับผมปลูกเมลอนเนี่ยผมมีตัวตนนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ได้ลงแต่รูปนะครับผมมีตัวตนนะ ทุกขั้นตอนผมทำให้ดูหมดนะครับผมมีตัวตนนะครับ ผมไม่มีลงแต่รูปนะครับรูปไม่ได้ลงนะ มีตัวตนนะครับผมทำปลูกจริงนะทุกคน ไม่ได้ปลูกแบบนี่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา ให้น้ำหมักนะครับพ่นทางใบนะครับ วันนี้ไม่พ่น นี่นะครับสังเคราะห์แสงนะครับวันนี้ ไม่ได้พ่นนี่นะครับ อาหารทางใบ ไม่ได้พ่นกันเชื้อรานะครับ นี่ครับลูกกับเบี้ยวนะลูกนี้โอ้โหแต่ใหญ่นะ เดี๋ยวค่อยคัดอีกทีนะครับ ว่าจะลูกไหนไว้นะครับ ลูกเขาใหญ่นะนี่4 ลูกนะทุกคน4 ลูกแต่ผมก็มัดไว้ก่อนเดี๋ยวผมไว้คัดอีกที แต่ผสมเกสรเบี้ยวนะเนี่ย โอ้โห เสียดายนะครับเสียดายนะ4 ลูกนะเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวมาให้ดูใกล้นะ <coughs> กล้องสูงไปหน่อยนะครับ โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆ น่าจะเห็นอยู่นะ เอียงไปเอียงมาเนี่ย ให้ดู เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นลูกไหมครับเนี่ย เนี่ยสี่ลูกเนี่ยนี่อีกหนึ่ง ข้างนี้อีกหนึ่ง สี่ลูกนะครับอันเนี้ยเดี๋ยว เอาไว้ลูกเดียวครับ เดี๋ยวผมเอาไว้แค่ลูกเดียว มาแขวนลูกก่อนนะ ไว้ลูกเดียวพอไม่สวยไม่เป็นไร ไว้กินเองได้ ไม่สวยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรออีก เดี๋ยว ตรงนี้ต้องตัดออกแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่าไม่เอาแล้ว เพราะเมื่อวานเหมือนเขาจะขาดน้ำอะ ผมก็ปลูกปูปลาปลาไปนะครับก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวว่ามีอะไร ถ้ามีอะไรคืบหน้านะผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่ทองคำนะครับ ไข่ทองคำนี้แสนหวานแล้วก็จะมีไข่มังกร เดี๋ยวรอลูกเขาออกมาก่อนจะชัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่า ไข่มังกรนี่เป็นสายพันธุ์ทิเบตนะ แสนหวานก็เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะครับ ไข่ทองคำก็เป็นของไทยนะครับที่ผลิต เองนะครับ ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ